เทศให้ฟังเรื่องปลูกป่ารักษาดงเนี่ยมันได้บุญ มันได้บุญนะโยมนะ เข้าใจไหม ท่านอาจจะไม่รู้เรื่องว่ามันได้บุญ มีเทวดาตนหนึ่งไปถามพระพุทธเจ้า เทวดาตนนั้นทำไมจึงไปถามพระพุทธเจ้า เรื่องของเรื่องมีมีเรื่องเล่าเอาไว้ว่า เทวดาตนนั้นมีมีนางบาทบริจามีนางอัปสรมีเมียอยู่พัน มีเมียเป็นบริวารคือนางอัปสรหนึ่งพันนาง แล้ววันหนึ่งหายไปห้าร้อยนาง เหลืออีกห้าร้อยขนาดเหลือห้าร้อยก็ยังโศกเศร้านะ เรามีเมียคนเดียวก็ยังเลี้ยงลำบากแต่เทวดาเนี่ยมีเมียเยอะ เมียหายไปห้าร้อย แกก็หาเมียแก เทวดาตนนั้น ก็มองสอดสายด้วย ทิพเนตรด้วยตาทิพย์ของเทวดาก็เห็นเมียตายแล้ว ตายแล้วลงมาเกิดเป็นมนุษย์ โอ้เมียของเรานี่จุติจากสวรรค์ไปเกิดเป็นมนุษย์แล้ว เวลาตายเทเทวดาตายเขาไม่มีซากไม่มีศพ เขาจุติหายวับไปเลย ทีนี้เทวดาตนนั้นก็มองต่อไปว่าตัวเราก็ใกล้จะตายแล้ว เห็นด้วย อำนาจแห่งแห่งเทวานุภาพว่าเราก็จะตาย อีกไม่นานนักเราก็จะตาย ตายแล้วจะตกนรกอีกด้วย อย่าลืมนะเทวดาส่วนมากมักจะตกนรกเพราะหมดบุญ เป็นเทวดากินแต่บุญเก่าไม่ได้ทำบุญใหม่เหมือนพวกเราเป็นมนุษย์ เขารู้ว่าเขาตายแล้วเขาจะตกนรกแน่นอน เขารู้แล้วเขาก็หวั่นใจ เขาก็เลยไปถามพระพุทธเจ้า ถามว่าอย่างไร ถามว่าพระผู้มีพระภาคเจ้าผู้เจริญ มนุษย์ในโลกทำบุญอะไร จึงชื่อว่าได้บุญทุกเมื่อ เป็นผู้อยู่ในศีลอยู่ในธรรม จะทำบุญอย่างไรจะประหยัดที่สุดง่ายที่สุดรวบรัดที่สุด ตายไปแล้วจะได้ขึ้นสวรรค์แน่นอนไม่ต้องตกนรกขอให้ท่านอธิบาย พระพุทธเจ้าก็เลยบอกว่า ภาษาบาลีว่าอย่างนี้ อารามะโรปาวนะโรปาเยชนาเสตุการกาปะปัญจอุทปานันจะเยททันติอุปสยังเตสังรัตโตจะทิวาจะสทาปุญญังปวัตติตรงนี้สำคัญ ธรรมัฏฐาศีลสัมปันนาเยชนาสักขคามิโน บุคคลเหล่าใดปลูกป่ารักษาป่าปลูกสวนสร้างอารามอารามแปลว่าสวนนะไม่ใช่แปลว่าวัดนะ แปลว่าสวนป่าไม้เนี่ยเรียกว่าอาราม ที่นี่จึงมีชื่อว่านิเพทพรารามเพราะมันมีป่า ถ้าลงท้ายว่าอารามอารามพรารามเนี่ยต้องแปลว่าเป็นวัดป่า อารามไม่ได้แปลว่ากุฏิวิหาร ผู้ใดปลูกป่ารักษาป่ารักษาอารามรักษาสวนป่าปลูกสวนป่า ผู้ใดทำสะพานในที่กันดารลำบาก ผู้ใดขุดบ่อน้ำให้คนทั้งหลายได้กิน ปะปัญจะอุทปานันจะปะปา ปะปานั้นภาษาบาลีนะไม่ใช่ภาษาไทย เราเอามาใช้จนจนลืมจนเข้าใจว่าเป็นภาษาไทยน้ำประปาน้ำประปานั้นเป็นภาษาบาลี ปะปาแปลว่าน้ำบริโภคแปลว่าน้ำดื่มถ้าเราปลูกป่าในป่านี่มันจะรักษาน้ำน้ำนี่ไม่แห้งเพราะมีป่า มันอาศัยกัน ต้นกำเนิดแหล่งน้ำเกิดจากป่าดงหนาพอใหญ่เอ้ยเป็นว่า ต้นกำเนิดกระแสธรรมธาราแม่นพระสงฆ์ทะลงไว้ สัตว์ได้อาศัยสนไพ่สนสืบเผ่าพ่งพ่งแล้ว โลกจักเย็นอยู่ย่อน สังโฆเจ้าแพพระธรรม ย่ามใดสงหังยังอยู่ยังเคียงคูอรัญญาแต่แอบอิงสายท่าราปองแปวกระแสน้ำอาศัยลุกโขดาวภาวนาเพียงพัน ประกาศธรรมพระเจ้าย่ามนั้นโลกซุ่มเย็น มีแต่ดินบ่มีไม้ดินสิไงเป็นผง บ่มีดงดอนบังสิเกิดเป็นทะเลแล้ง สายทะลาสิเขินแห่งแสงสุรีสิห่อนจีชีวิตสัตว์ทำเสื่อสิสูญสิ้นเผ่าพันธุ์พี่น้องเอ้ย เอาเอาเท่านี้ก่อนน้องมันมันเบาประสัต น้ำนี่มันได้อาศัยป่า ต้นกำเนิดแม่น้ำมาจากป่าไม้ ที่นี่ ผู้ใดปลูกป่าก็เหมือนรักษาน้ำ อาตมาจึงบอกว่าปลูกดงดงปลูกป่า เหมือนปลูกฟ้าปลูกดิน ฟ้าก็คือฝนดินก็คือดินอันอุดมสมบูรณ์ผู้ใดปลูกดงปลูกป่าเหมือนปลูกฟ้าปลูกดิน ผู้ใดปลูกศีลปลูกธรรมผู้นั้นค้ำจุนโลกให้ร่มเย็น ค้ำจุค้ำจุนโลกอย่างอาตมานี่ปลูกแต่ศีลปลูกแต่ธรรม เพื่อค้ำจุนโลกให้ร่มเย็น ถึงวันที่ห้า ปีหน้ามกรา พี่น้องอยู่ใกล้ๆนี่มาดูถ้าไม่มาปฏิบัติก็มาดูจะเห็นผู้คนอยู่ที่นี่เป็นหมื่นๆคนมาปฏิบัติธรรม โดยเฉพาะอย่างยิ่งชาวต่างชาติฝรั่งมั่งค่าเขาก็มา อาตมาแสดงธรรมภาษาไทยจบก็ต้องขึ้นมาแสดงธรรมภาษาอังกฤษอีกกันหนึ่งให้พวกฝรั่งฟัง แต่พวกเราอยู่ใกล้ๆไม่ได้มาแสดงว่าเราไม่ได้เคยทำบุญร่วมกันมาก่อนแต่พวกนั้นอยู่ไกลๆก็มา ปีหน้ามาจอบเบิงกระได อันนั้นคือการปลูกศีลปลูกธรรมเพื่อค้ำจุนโลกให้ร่มเย็น พระพุทธเจ้าบอกว่าผู้ใดปลูกป่าผู้ใดรักษาป่าผู้ใด ปลูกสวน รักษาอารามคือรักษาสวนป่าอย่างป่าดอนปูตาป่าชุมชนของเรานี่แหละ บุคคลนั้น ชื่อว่ารักษาแหล่งน้ำด้วยเพราะป่านี้จะดูดฟ้าดึงฝน รุกขชาติดาดดานในป่าใหญ่ เป็นแหล่งให้กำเนิดกระแสสิน ดึงดูดฝนจากฟากฟ้าสู่แผ่นดินดูดซับสายวารินให้ชำนาญ มีผืนดินสิ้นป่าไม้ก็ไร้ค่า เหมือนวัดวาไร้พระสงฆ์ผู้ทรงศีล เหมือนแผ่นดินถิ่นแห้งแล้งลำเค็ญ จะอยู่เย็นเป็นสุขกันอย่างไร อาตมาไปอยู่ทะเลทรายแล้วหกปีเนี่ย คิดว่าสาธุเด้อตายศาสตร์ใดคันได้เกิดเป็นนกเป็นกาก็จะได้มาเกิดอยู่ประเทศอันนี้เด้อ ทะเลทรายซาฮาราทะเลทรายอาระเบียนอาตมาไปอยู่มาหมดแล้ว ทั้งแอฟริกาทั้งตะวันออกกลาง จึงมีความคิดว่าบ้านเราฝนตก เรากลับไปนี่เราจะปลูกป่าเราไม่ง้อ วันนั้นปลูกป่าตรงนั้น พาพระเณรปลูกนะ ปลูกแล้วฝนไม่ตกเสียดายต้นไม้ต้นไม้อาตมาเพาะไว้ต้น ยาวแค่แขนนี่ไปปลูกแล้วฝนไม่ตกแดดแดด พากันมานั่งสมาธิสวดมนต์สามคืนสวดมนต์ให้ฝนตก สวดสวดคาถาขอฝน สามคืนก็ยังไม่ตก ก็เลยประชุมกันเอายังไงเราเนี่ย ถ้าสามคืนเนี่ยฝนไม่ตกเนี่ยเราจะเอาอย่างไร พระหนุ่มๆทั้งนั้นเพราะที่นี่พระมาก เดี๋ยวนี้ก็มีอยู่ประมาณสี่สิบห้าสิบทั้งสามเณร ที่นี่เป็นที่ที่มีพระมากกว่าเขาทั้งหมด ประชุมกันว่าถ้าฝนไม่ตกเราจะทำอย่างไร มีแต่พระหนุ่มทั้งนั้นเสียดายแรงที่เราปลูกต้นไม้ลงไป เพราะต้องขุดมันมีแต่ขี้หินแห่เนี่ยมันดินบดีคือบ้านบ้านท่าควายท่าก้อนนะ ขุดจนออกแสงมามาก ปลูกต้นไม้แล้วฝนบ่ตกโอ้ยเสียดายแห้ง สวดมนต์ตั้งสามคืนแล้วฝนก็ไม่ตกนั่งสมาธิฝนก็ไม่ตก ก็เลยประชุมกันเอาอย่างนี้ดีกว่าพรุ่งนี้เราแต่ก่อนยังไม่มีน้ำประปา เราเอาล้อ เอาล้อมาเข็นเอาน้ำ ไปรดพอไม่ให้มันตาย ไม่ต้องง้อเทวดาว่าอย่างนี้ พระพุทธเจ้าท่านกล่าวว่าเทวานะอิฉันติปุริสปรกมัสสะ ต่อให้เทวดาก็ไม่สามารถที่จะมาขัดขวางความภาคเพียรพยายามของมนุษย์ได้ ถ้าเราพยายามเทวดาก็ขวางเราไม่ได้ ก็เลยบอกว่าไม่ต้องง้อเทวดาพรุ่งนี้เนี่ยเอาน้ำหดเอาน้ำเอาน้ำหดเอา พากันตักหด ผู้ละต้นละต้นไปนี่ปลูกปลูกปีนั้นมันหกพันต้น หลายคนเด้เนี่ยพระหลายองค์ ตักแน่เอาล่ออยู่แน่หาบแน่ว่าท่านมันมีแต่พระหนุ่มๆเนี่ย ปรากฏว่าเราตกลงกันแล้วเราก็นั่งสมาธิต่อสวดมนต์ต่อ พอมาถึงตีสามฟ้าร้องครวญครางตึ้งมาเหมือนฟ้ารั่วฝนตกอย่างหนักเทวดาเดือดร้อน เทวดาเดือดร้อนได้บัดนี้ ฝนตกต้นไม้ซืนเบิด โอ้เทวดาก็เดือดร้อนเด้ถ้าคนดีทำดีเทวดาไม่ช่วยเทวดาเดือดร้อน สงสัยเดือดร้อนทั้งพระอินทร์นั่นแหละ ทีนี้พระพุทธเจ้าก็เลยบอกว่า ผู้ใดปลูกป่ารักษาป่าปลูกสวนรักษาสวนรักษาป่าชุมชนอย่างนี้เอาไว้ ธรรมัฏฐาศีลสัมปันนาบุคคลเช่นนั้นชื่อว่าเป็นผู้ตั้งมั่นอยู่ในศีลเป็นอยู่ในธรรม เยชนาสักขคามิโน ชนเหล่านั้นเมื่อเขาเดินอยู่ก็ตามชื่อว่าเดินทางย่างไปสู่สวรรค์ทุกเมื่อเมื่อเขาตายแล้วเขาไปสวรรค์แน่นอนเขาไปเกิดเป็นเทวดาชื่อว่าลุกขเทวาในสวรรค์ชั้นจาตุมหาราช แล้วท่านยังบอกว่าเตสังรัตโตจะทิวาจะสทาปุญญังปวัตติ บุญเจริญแก่เขาผู้ปลูกป่ารักษาดงทั้งกลางวันกลางคืน ผู้ใดผู้ใดเคยเป็นมหาในนี้แปลภาษาบาลีได้ ก็ลองแปลไว้ในใจอาตมาพูดผิดหรือถูก เตสังรัตโตจะทิวาจะสทาปุญญังปวัตติ รัตโตแปลว่ากลางคืนทิวาแปลว่ากลางวันสทาแปลว่าทุกเมื่อปุญญังแปลว่าบุญปวัตติเจริญทุกเมื่อ บุญเจริญแก่เขาทุกเมื่อทั้งกลางวันทั้งกลางคืน เยชนาสักขคามิโน คนเช่นนั้นแหละชื่อว่าไปสวรรค์แน่นอน ไม่ตกนรก การที่เราปลูกป่ารักษาดงนี่ เทวดาแพงเด้ เข้าใจบอว่าเทวดาแพงเฮาบ่งจัก หูเราไม่มีหูทิพย์ได้ยินเสียงทิพย์ของเทวดา ตาเราไม่มีตาทิพย์เห็นรูปทิพย์ของเทวดา เทวดานี้ มีบางชนิดอยู่ตามต้นไม้ เรียกว่าลุกขเทวา แต่ลุกขเทวานั้น เขากลัวมนุษย์ เป็นยังจะว่าเขาเขาย่านเฮา ซุ่มเขามีศีลมีธรรมนะเขาย่าน ถ้าเทวดานักเลง เทวดานักเลงก็มีนะเขาไม่กลัว ได้ยินบ่แต่พ่อแต่แม่เฮาเพิ่นว่า ต้นไม้ใหญ่มีผี สาวผู้ดีมีสู้ เวลาจะตัดต้นไม้ใหญ่ๆต้นยุงต้นยางได้เอาขันห้าไปขอย่านพิษผี บ่แม่นผีได้ออกเทวดา ถ้าเราไปตัดต้นยุงต้นยางใหญ่ๆเนี่ยไปโค่นบ้านไปไปทำลายบ้านเรือนของเขา ถ้าเขาโกรธมาเขาทนไม่ได้เขาดีดหัวเราปักก็ตาย ลางคนเนี่ยตัดต้นไม้ใหญ่มาฮอดบ้านไข่ตาย อยู่บ้านบัวอำเภอกุดบาทเดี๋ยวนี้ มีบ้านหลังหนึ่งมีลูกชายอยู่ สองคน มีพ่อคนหนึ่งลูกสาวคนหนึ่ง นาอยู่หัวโศกทางด้านทิศใต้ของหมู่บ้าน มีน้ำไหลน้ำซับมาแต่ในนานั้นมีต้นยางใหญ่อยู่สามต้น ต้นอื่นเขาโค่นหมดเขาขายหมด ครอบครัวนั้นมีความ มีความยากจนก็เลยขายขายต้นยางแล้วก็โค่นต้นยางนั้นขาย ชาวบ้านเขาว่าจะไปโค่นมันนะบ่อยมันมีสองสามต้นมีอยู่หน้าโตอยู่หัวโศก ต้นไม้ใหญ่มีผีเด้ว่าตัน สองสามพ่อลูกนั้นไม่กลัว เพราะอยากจะได้เงินจากนายทุน ก็ขายต้นละหมื่นละหมื่นละหมื่นสามต้นมันก็สามหมื่นสมัยนั้น แกก็ไปตัด ตัดไปโค่น ต่อมาพ่อตายไข้ตายลูกชายสองคนตาย ลูกสาวเป็นบ้า บ้านบัวอำเภอกุดบาทบ้านกะเลิง อาตมาเคยไปอยู่ ไปทำความเพียรในป่าในเขาแถวนั้นภูพานนี่ ทุกลูกอาตมาได้เหยียบย่างมาหมดแล้ว พวกเทวดานักเลง เขาอดไม่ได้เขาดีดหัวเราก็ตายเขามีฤทธิ์มีเดช แต่ถ้าเทวดามีศีลมีธรรมนะเขากลัวเรา ถ้าคนแบกแบกเลือดแบกขวานเดินผ่านไปใกล้ๆต้นไม้ที่เขาอยู่เนี่ยเขากลัวโอ้ย ตัดเฮือนกูซะนอบักเฮือนกูซะนอเขาย่าน แต่เวลาเขาพูดกับเราเราไม่ได้ยินเพราะเราไม่มีหูทิพย์เขาขอร้องเราเราก็ ไม่ได้ยินเราไม่เห็นตัวเขา เขามีกฎหมาย กฎหมายอันนี้เรียกว่าลุกขธรรม ธรรมของลุกขเทวา เทวดามีกฎหมายนะ เมื่อถึงวันพระเทวดาเหล่านี้จะไปประชุมที่เทวสภา ที่สวรรค์ชั้นดาวดึงส์พระอินทร์เป็นใหญ่ก็จะสอบถาม พวกท่านทั้งหลายที่อยู่ตามต้นไม้เป็นลุกขเทวา ท่านยังรักษาลุกขธรรมอยู่หรือ ถ้าท่านไม่ได้รักษาลุกขธรรมท่านจะตกนรก ท่านจะวิบัติ ถ้าผู้ใดมาตัดต้นไม้ ที่ท่านอยู่ ท่านอย่าไปทำลายเขาถ้าท่านประทุษร้ายเขาให้ให้ให้เขาป่วยเขาไข้ ท่านจะไม่มีสิทธิ์มาประชุมในสภาถ้าท่านไปทำให้เขาตาย ท่านจะตกนรก มันไม่คุ้มกันเพราะว่ามนุษย์เหล่านั้นเขาไม่มีหู หูทิพย์ได้ยินเสียงทิพย์ที่ท่านขอร้อง เขาไม่มีตาทิพย์ที่จะเห็นรูปทิพย์กายทิพย์ของพวกท่าน ท่านจงย้ายบ้านหนีถ้าเขาไปตัดถ้าเขาไปทำลาย ถ้า ถ้าโกรธไปทำให้เขาตายเนี่ยท่านจะตกนรกตอนนี้แหละเขากลัวเรา แต่ถ้าตัวไหนไม่มีศีลมีธรรมเนี่ยไม่กลัวแล้วมันโกรธ กลายเป็นผีไปเลยจึงเรียกว่าต้นไม้ใหญ่มีผี ทีนี้เราไปตัดมันนี่ บางทีเราเป็นไข้ ถ้าไปเจอเทวดาดีๆเขาก็อุ้มลูกอุ้มหลานเขาหนีไปต้นอื่น เขาร้องห่มร้องไห้เสียดายแต่เขาไม่กล้าเขากลัวจะตกนรกถ้าเขาทำให้เราตายเขาทำง่ายๆทีนี้ถ้าเราปลูกป่าล่ะ เทวดาชอบ ปลูกต้นหนึ่งสองต้นสามต้นบางทีจองเลยเหมือนกับบ้านจัดสรรเทวดาโอ้เฮาเสียเอาได้ต้นนี้แต่มันใหญ่มาเฮาจะอยู่ต้นนี้เด้อ เพราะอะไรห้าสิบปีมนุษย์เท่ากับหนึ่งวันของลูกขาเทพ เจ้าปลูกต้นไม้ต้นนี้มือนี่ห้าสิบปีมันเป็นต้นบ้าไงแล้วเฮือนเทวดาแล้ว เทวดาจองเราปลูกไว้พันต้นอย่างนี้อย่างในวัดนี่ปลูกไว้เป็นหมื่นๆแสนๆต้นนี่เทวดาดีใจแล้วจองแล้วเฮาเสียเอาต้นนี้ได้เฮา เห็นไหมต้นลำดวนต้นอันนี้ต้นที่อยู่รอบๆศาลานี่มีต้นกฤษณาต้นพิกุลต้นลำดวนต้น อะไรก็มีหมด อาตมาไปเห็นต้นไม้ที่ไหนอาตมาก็เอามา อย่างต้นสายหยุดนั่น อยู่ริมบันไดนั่นหอมกลางคืนกลางวันหยุด ต้นไม้ที่มีกลิ่นหอมเทวดาประเภทดนตรีชอบอยู่ ถ้าเรานั่งสมาธิเป็นหัดนั่งสมาธิ นานๆเข้าเราจะเริ่มได้ยินเสียงอยู่ในหูเรา เหมือนเสียงน้ำตกเหมือนเสียงลมพัดเหมือนเสียงเราเข้าไปในโรงงานถ้าจิตเป็นสมาธิมากๆจะได้ยินเสียงดนตรีที่ไพเราะมากที่สุด เทวดาดนตรีเขาเรียกว่าคนธรรพ์ เขาจะชอบอยู่กับต้นไม้ที่มีดอกหอมๆอย่างต้นลำดวนอย่างต้นสายหยุดอย่างต้นมันปลาต้นกันเกานี่เทวดาพวกนี้ชอบเอามาปลูกไว้ที่บ้านจะมีประโยชน์มาก แต่ก่อน อาตมาปลูกมาสามปีป่าตรงโน้น คนโบราณบอกว่าเบิดเซนไม่จังสิได้เซนคน สามปีเป็นป่าห้าปีเป็นดง เมื่อท่านไปดูท่านลองสังเกตดูสามปีมันเป็นป่าขนาดไหน อีกสองปีข้างหน้ามันจะเป็นห้าปีสามปีเป็นป่าห้าปีเป็นดง ผู้ใดถางป่าผู้ใดทำลายป่าผู้ใดเผาป่า บุคคลนั้นบาปทั้งกลางวันบาปทั้งกลางคืนบาปทุกเมื่อแน่นอนเขาจะไปสู่นรกพระพุทธเจ้าท่านว่า อัจเฉสุง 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 ตะโปวะนัง เตสังรโตจะทิวาจะสทาปาปังปวัตติบุคคลใดถางป่าเผาป่า ตะโปวะนังแปลว่าเผาป่า เตสังรโตจะทิวาจะสทาปาปังปวัตติ บาปเจริญแก่เขาทั้งกลางวันกลางคืนบาปกินหัวเขาทุกเมื่อ หลังจากนั้น เยชนานิลคามิโน ชนเหล่านั้นจะต้องไปสู่นรก การเผาป่านี่มันทำลายหลายอย่างทำลายสัตว์ทำลายบางทีนกมันอยู่ในรังของมันลูกมันตายแม่มันตาย แมลงอีกตายเป็นพันเป็นหมื่นเป็นแสนเป็นล้าน แล้วควันไฟนี่ก็จะส่งขโมงขึ้นเพิ่มความร้อนให้แก่โลก วันนี้ อาตมาเตรียมเทปไว้ให้ อันนี้มนต์เจ้าหน้าที่ไปเอามาให้หน่อยที เทปธรรมะกับสิ่งแวดล้อม เอาให้เจ้าหน้าที่นี่แหละไปกับเติมน้ำใจลงแผ่นดิน น้ำใจของเราเติมลงในแผ่นดิน แต่เป็นภาษาลาวนะ ตัวเติมน้ำใจลงแผ่นดินนี้ จะมีเสียงซอเสียงพิณ และฟังก็เพลิดเพลินไปด้วย เติมน้ำใจลงแผ่นดินปลูกต้นไม้ เป็นที่อยู่ของเทวดาเป็นที่อยู่ของเหล่าสัตว์เป็นที่อยู่ของพระโพธิสัตว์ทั้งหลายจะได้มาตรัสรู้อยู่ในป่าพระพุทธเจ้าเกิดในป่า พวกเราพากันปลูกพากันขุดหลุมอย่างดีได้ขุดหลุมปลูกพระหนุ่มเณรน้อยมันเยอะที่นี่พลังงานทหารเหลืองมันเยอะ ทหารเหลืองสี่สิบห้าสิบเนี่ยมันเยอะมันพอพอสมควร พอหน้าพรรษาก็ให้โรงพยาบาลมาเอาเลือด เอาเลือดนี่ก็ได้ล้าง